สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆยามเย็นนะครับ วันนี้นะครับน้องขอมาอัปเดตนะครับพระปิดตานะฮะกนกข้างนะครับรุ่นรวยหมื่นล้านนะครับ วันนี้เอามาให้พี่นะครับ20 รายการนะครับมาให้พี่ได้รับชมกันนะก็ได้มา1ชุดนะครับเผื่อพี่นะฮะที่ยังไม่ทันบูชานะครับเป็นพระรุ่นก่อนอู้นะนั่นปีที่แล้วนะครับนะเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมกัน วันนี้ก็ได้มา20 รายการนะครับเดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมกันครับพี่ชายนะครับเริ่มจากรายการแรกเลยครับนะตอนนี้มาถึงนะครับบ้านพักแล้วนี่ครับในเก่าเชียงใหม่แล้วนะมาองค์แรกเลยสวยๆเลยพี่ชายกับเนื้อชั้นหมากว่านสบู่เลือดนะพี่นะนี่ฮะ รายการนี้ได้คนเบอร์เลข81นะฮะรวมกันที่9ครับนะตะกรุดเงินแท้1ดอกฝังโครสนะองค์นี้นะผมขอ280 บาทพอพี่ชายสำหรับรายการที่1นะองค์นี้ถือว่าท็อปเลยพี่นะรายการนี้นะฮะ ต่อมารายการที่2ครับรายการที่2มาเป็นเนื้อดำใบลานนะฮะตะกรุดทองทิพย์2ดอกครับ เลขคนเบอร์114ครับรายการนี้ขอ250 บาทนะครับ250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่3จ้ะนะฮะ รายการที่3รายการนี้เป็นเนื้อเกสรหน้ากากทองแดงนะครับนะเลขคนเบอร์185นะครับซึ่งรายการเนี่ยเป็นหน้ากากจะหายากมากนะครับนะรายการนี้ผมขอแบ่งปันให้พี่ที่280 บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4รายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะครับนะเกสรโรยจีวรเลขคนเบอร์285นะครับรายการนี้ขอ240 บาทนะครับรายการนี้ขอ240 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่4นะครับ รายการที่5นะครับนะมาเป็นเนื้อเกสรนะครับรายการนี้จะเป็นตะกรุดเงินแท้2ดอกนะครับตะกรุดเงินแท้2ดอกองค์นี้นะครับผมขอ280 บาทนะครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้นะพี่ชายเลขคนเบอร์175รายการที่5ครับนะฮะสวยๆเลย ต่อมาครับรายการที่6ครับรายการที่6มาเป็นเนื้อว่านฟ้าน้ำเงินนะพี่นี่เนื้อว่านฟ้ามหาบารมีนะครับ นี่ฮะตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลขคนเบอร์หมายเลข81รวมกันที่9ครับเลขสวยเลยรายการนี้เอาไป240 บาทนะครับสำหรับรายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นเนื้อว่านส้มครับนี่ว่านสีส้มตะกรุดทองแดง3ดอกครับเลขคนเบอร์337นะครับเลขคนเบอร์337ฮะรายการนี้นะครับรายการที่7ขอแบ่งปันให้พี่250 บาทฮะขอแบ่งปันให้พี่250 บาทพอครับพี่ชายสำหรับรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับมาเป็นเนื้อว่านเกสรสีเหลืองนะครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข315รายการนี้เอาไป240 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่8นะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่9ครับรายการที่9เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองแดง2ดอกครับเลขโค้ดเบอร์145เลขโค้ดเบอร์145ครับรายการนี้240 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่9นี้ครับ รายการที่10นะฮะมาเป็นเนื้อว่านนะครับนะเกสรนะครับนะคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์หมายเลข223ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข223ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะฮะ240 บาทครับคุกจีวรหลวงปู่นะที่นะรายการที่10นะครับ รายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อชานหมากนะครับคุก เนื้อชานหมากตะกรุดเงิน2ดอกเลขค้นเบอร์175ครับเลขค้นเบอร์175ครับพี่ชายสำหรับรายการนี้นะครับรายการที่11นะครับนี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะ รายการที่280นะฮะตะกรุดเงินแท้2ดอก280 บาทนะครับต่อมาครับรายการถัดไปที่รายการที่12รายการที่12เป็นเนื้อว่านสีน้ำเงินพี่เลขค้นเบอร์เลข134ครับรายการนี้ตะกรุดทองทิพย์2ดอกครับรายการนี้เอาไปพี่ชาย240 บาทครับพี่ชายรายการที่12ฮะ ต่อมารายการที่13ครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อเทาผงธูปตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับเลขค้นเบอร์165เลขค้นเบอร์165ครับรายการนี้เอาไป270 บาทครับรายการนี้เอาไป270 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่13นะครับ รายการที่14เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากตะกรุดเงินแท้2ดอกเลขค้นเบอร์198ครับเลขค้นเบอร์198ครับรายการนี้เอาไป280 บาทครับตะกรุดเงินแท้2ดอกนะพี่จ๋ารายการที่16 14นะครับ ต่อมารายการที่15รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากปิดแผ่นทองโรยลงและก็โรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขค้นเบอร์เลข32ครับรายการนี้รายการที่15แบ่งปันให้พี่ที่300 บาทครับนะองค์นี้ขอ300 บาทนะพี่นะสวยๆเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการจะไปพี่รายการที่16ฮะรายการที่16ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสีแดงครับตะกรุดทองทิพย์3ดอกสวยๆเลยพี่เลขค้นเบอร์245ครับเลขค้นเบอร์245ครับรายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่250 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่16ครับ ต่อมารายการที่17ฮะ รายการที่7เป็นเนื้อว่านแดงครับตะกรุดทองทิพย์3ดอกครับพี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะเอาไปราคาเท่ากันพี่ชายเลขค้นเบอร์499ฮะ นี่ฮะรายการที่17นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่18ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านเกสรนะครับตะกรุดทองทิพย์2ดอกนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข340นะพี่ชายเอาไป240 บาทราคาเดิมพี่ชายรายการที่18นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่19รายการที่9รายการนี้เนื้อเทาผงธูปนะครับปิดแผ่นทองด้านหน้านะครับเลขค้นเบอร์259นะครับเลขค้นเบอร์259นะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายขอ250 บาทนะครับสำหรับรายการที่19ต่อมาครับรายการ20รายการนี้ไม่แพ้กันพี่ชายแต่รายการนี้จีวรแน่นๆเลยรายการนี้จีวรแน่นๆเลขค้นเบอร์244ครับรายการนี้ขอ280 บาทครับรายการนี้โรยจีวรด้วยขอ280 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ 20ฮะต่อมารายการที่ 21 ครับ รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับ ปิดแผ่นเงินด้านหน้าตะกรุดทองแดง 3 ดอกเลขค้นเบอร์ 135 เลขค้นเบอร์ 135 ครับ รายการนี้ขอ 350 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ 21 ครับ ต่อมารายการ 22 รายการนี้เป็นเนื้อว่านสีแดงตะกรุดทองทิพย์3ดอก เลขค้นเบอร์ 491 เลขค้นเบอร์ 491 ครับ รายการนี้เอาไป 250 บาทครับพี่ชายสำหรับรายการที่ 22 ครับ ต่อมารายการที่ 23 ฮะ รายการ 23 รายการนี้เป็นเนื้อว่านสีแดงครับ เลขค้นเบอร์ 374 ครับ เลขค้นเบอร์ 374 ครับพี่ชาย รายการนี้เอาไปครับพี่ชาย 250 บาทเท่ากันพี่ชาย รายการ 23 ครับ ต่อมารายการ 24 อีกหนึ่งองค์พี่ชายนะครับ เนื้อว่านแดงเลขค้นเบอร์ 251 นะครับ รายการนี้เอาไป 250 บาท เช่นเดียวกันครับพี่ชายสำหรับรายการที่ 24 นะครับ วันนี้มีแบ่งปันให้พี่ 24 รายการนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับแต่สำหรับนี้กลับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ